มาค่ะ ใหม่ๆร้อนๆค่ะเพื่อนมาตักเอาเด้อสวัสดีจ้า วันนี้สาวอิวพามาทำแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ค่ะ หรือหน่อไม้ดองบ้านเรานะคะ ตอนที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะมี นี่เลยค่ะ ใบแมงลัก ตะไคร้บุบนะคะ ประมาณ สองต้นค่ะ หัวหอมประมาณสองหัวบุบเหมือนกันค่ะ พริก อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อย เพราะว่าตัวหน่อไม้ดองมันเปรี้ยว มันเอ่อมีรสเผ็ดอยู่แล้วค่ะ อันนี้ถ้าเกิดชอบเผ็ดเหมือนสาวอิวก็ใส่ไปเลยค่ะ ใบมะกรูดประมาณสองใบ ไก่ประมาณสองน่องนะคะ อันนี้เป็นลูกโดดค่ะ สาวอิวชอบก็เลยใส่เข้ามาค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำเลยค่ะ ตอนการทำเอ่อแกงหน่อไม้ส้มของสาวอิวนะคะ แกงหน่อไม้ดองที่ว่าเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นมันเป็นเอ่อหน่อไม้ดองที่ว่าไม่ได้ข้ามปีค่ะทำใหม่ๆมันอร่อย แล้วก็รสชาติกำลังดีค่ะสาวอิวก็เลยไม่ได้เอาไปต้มค่ะ แต่ถ้าแบบว่าเป็นหน่อไม้ดองที่ว่าซื้อตามตลาดอะค่ะสาวอิวแนะนำไปต้มก่อนนะคะ อันนี้สาวอิวเอามาจากบ้านค่ะ รสชาติมันอร่อยแล้ว ชิมแล้วมันอร่อยสาวอิวก็เลยไม่ได้ต้มเพิ่มนะคะ ไม่ได้ต้มน้ำออกนะคะทำได้เลย เดี๋ยวก็จะใส่พริก ใส่ หัวหอมที่เราเตรียมไว้ แล้วก็ ตะไคร้ค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วค่อยใส่เนื้อไก่นะคะ แล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยค่ะเพื่อนเดี๋ยวเพิ่งคนนะคะ ต้องรอให้เขาสุกหน่อยค่ะ แล้วค่อยคนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะคาว ใส่เนื้อไก่ เดือดแล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยค่ะเดี๋ยวคนนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาสุกหน่อยค่ะ แล้วเราจะเริ่มปรุงกันค่ะ ไก่เริ่มสุกเราก็ใส่เครื่องปรุงค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่เกลือไปหน่อยนึงนะคะเพื่อนๆ ใส่รสดี ชูรส แล้วก็จะใส่น้ำปลานะคะ ไม่ใส่ปลาร้าค่ะ เพราะว่า เอ่อ ใส่คิดคิดว่าใส่ปลาร้าไปแล้วมันคาวค่ะเพื่อนๆ ใส่ก็จะใส่น้ำปลาแทนค่ะ แต่ถ้าเกิดใครชอบปลาร้าก็ใส่ไปนิดนึงนะคะ นี่ใส่ก็จะหยอดไปนิดนึง แล้วก็ชิมก่อนนะคะเพื่อนๆ ชิมก่อน อย่าลืมลูกโดดค่ะ ใส่ลูกโดดลงไปก่อน เดี๋ยวสักพักให้มันเริ่มสุกสักหน่อยเดี๋ยวก็จะใส่ใบแมงลักค่ะ เมื่อกี้ลืม ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟค่ะ
แสนเท่าไหร่ลุง แสนเจ็ด
เสร็จแล้วค่ะ
เฮ้ย
น่าทานไหมคะเพื่อนๆ
เออ มีจอยดอยปะเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ มาตักเอาเด้อจ้า แกงหน่อไม้ดองค่ะ
จะฟังเราฟังรถไปหมด
หน่อไม้ส้มนี่แหละค่ะบ้านเรานี่
ดาวหรือเปล่าเนี่ย
มาค่ะ ใหม่ๆร้อนๆค่ะเพื่อนมาตักเอาเด้อ